สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ก็ สถิเตโหตุสัพพทาค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงทุกๆการติดตามกดไลค์กดแชร์สนับสนุนให้กำลังใจคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ทำให้รู้ว่ายังมีเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ขอถวายลมหายใจสักสามคู่นะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะคะ แล้วก็ท่านใดก็ ให้ครบนะคะ ก็นะโมพุทธายะ นิพพานะปัจจโยโหตุ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ ขอขอละไว้แล้วกันนะคะ ก็ขอให้อยู่ในใจของพวกเรานะ ยิ่งยิ่งเรากล่าวคำนี้ออกไปเนี่ย พญามอก็ <laughs> ก็จ้องเลย ให้อยู่เป็นเป็นที่ ส่วนส่วนส่วนตนแล้วกันนะคะ ถ้าจะกล่าวคำใดเพื่อนๆสามารถกล่าวได้เลยนะ ก็เต็มๆก็มีเพื่อนเข้ามา คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ กับขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนท่านที่มาเม้นไว้นะ ว่าพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายะ นิพพานะปัจจโยโหตุนะคะ ก็ให้เรา กล่าวกันเองเลยนะ โอเค ขอบพระคุณมากๆค่ะ เริ่มนะคะ สาธุสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ ไม่เคยใช้เลยนะ ก็อันนี้สั่งมานานแล้วนะ สั่งตั้งแต่ <laughs> ที่เห็นเยอะๆนี่คือสั่งมาตั้งแต่แบบ อยาก ชอบ ชอบก็สั่งมา <laughs> ชอบก็สั่งมาอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพื่อนๆ ก็ ก็เป็นเช่นนั้นแหละเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไร ตั้งใจ อยากรู้จักทาโร่แล้วก็ อยู่ดีๆก็ เยอะแยะไปหมดก็เลยอ่ะโอเค ทำช่องเลยแล้วกัน ดีไหมคะ <laughs> อันนี้ก็เรียนนะ ขนาดกรีดไพ่ยังเรียนเพื่อนดูสิ ไม่ใช่หรอกไปโรงเรียนไว้แล้วก็ ครูบาอาจารย์สอนว่าการทำแบบนี้ เป็นสิ่งที่ละเอียดนะ เป็นอะไรที่ละเอียด ก็ ขออนุโมทนานะคะ คนเราก็มีครูบาอาจารย์เยอะนะคะ ก็ ว้ายหงายมาเลย หงายมาต้องรับ ว่ามีครูบาอาจารย์ ก็จะทำให้เราได้แบบหลากหลายนะ ทางเดินที่หลากหลายของเรา เราท่านทั้งหลาย ก็คิดว่าคงจะแบบ เรียนรู้ รู้เพื่อรู้อะค่ะ โอ้ ว้าว What's up ว้าว <laughs> ปิ๊ง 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 Major Arcana มาแล้ว ปิ๊ง ปิ๊ง โอ้ Knight of Pentacles ช่องสมกับเป็นช่องเศรษฐี ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพลังงานอันดีงามนะคะ ก็ ยังไม่ได้อธิษฐานเลยเพื่อนๆ อธิษฐานหน่อยนะคะ เปิดแล้วก็ไม่เป็นไร ขออธิษฐานนะ ข้าพุทธเจ้าขอน้อมเอาธรรมอันบริสุทธิ์ออกจากธาตุอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ มายังธาตุอันบริสุทธิ์ของข้าพระพุทธเจ้า และผู้ที่เข้ามารับฟังช่อง Tarot Abundance by Apinya ไม่ว่าเวลาใด ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม เผื่อแผ่ไปยังธาตุอันบริสุทธิ์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายให้รู้ธรรม เห็นธรรม รู้แจ้งธรรม ธรรมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับใจ ใจเป็นธรรม เป็นธรรมธาตุ หรือเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ พ้นทุกข์โดยถาวรสิ้นเชิงตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทนาบุญนะคะเพื่อนๆ ก็ไพ่ดาบออกมาเยอะหน่อยวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความคิดนะคะ เป็นเรื่องของความคิด Seven Seven of Swords นะ อันนี้สวยงามมากนะเพื่อนๆ Seven of Swords ไพ่อันเนี้ยเป็นจะเป็นเจ็ดดาบนะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ ญาณหยั่งรู้อะ Secret สิ่งดีๆอะ เพื่อนๆเห็นไหมมีนกเต็มเลยนะ เป็นเจ็ดดาบก็จริงนะ เป็นนกนกมาเต็มเลย นกเป็นสัญลักษณ์ของอะไรที่บริสุทธิ์เนาะ มีท้องฟ้า มีพลังงานที่ดีงามนะ ตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่า Seven of Swords เนี่ยค่ะ นะ ในอีกมุมนึงเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมีงานอะไรเยอะแยะที่มันล้นมือได้นะ แล้วก็เพื่อนๆอ่ะ ก็การปฏิบัติของเพื่อนไปด้วย เพื่อนๆก็รู้ รู้ secret ของ ของฟ้าดินน่ะนะ ตรงนี้ก็มีเห็น เห็นทั้งฟ้าทั้งดินเห็นไหมคะ มีธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ย ชาวเราทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะคิดจะอะไรนะ เพื่อนๆรู้ความลับที่เป็นสิ่งดีๆแล้วอย่างแน่นอน ให้เชื่อมั่นใน ในสิ่งเหล่านั้นนะ ก็ ตัวตนในวันนี้ ตัวตนในวันนี้ มันเจอความคิดที่เข้ามากระทบกระทบนะ กระทบนู่นนั่นนี่บ้างอย่างเงี้ยนะ บางท่านอาจจะ อ่า เจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายภายนอก แต่ก็ มีหนึ่ง เห็นผู้หญิงนั่งดูไหมคะนะ ห้าดาบของสำรับเนี้ยเราอะนิ่งดูรู้ปล่อยไม่ว่าเราจะเจออะไรค่ะ เราแก้ปัญหาได้อย่างรอบคอบนะ เราแก้ปัญหาทุกทุกปัญหาได้อย่างรอบคอบและสง่างาม นั่งอยู่ในราชวังปราสาทเลยเห็นไหมฮะนะ เพราะฉะนั้นคือเป็นห้าดาบที่เขาเขาไปอ่ะ แต่เราดูเฉยๆอ่ะ เป็นห้าดาบที่สบายสบายชิวๆนะ แล้วก็ออกมาพร้อมกับสามดาบเลย แต่สามดาบตัวเนี้ยเป็นสามดาบที่ อืม ก็นั่งชิลเหมือนกันนะ เป็นสามดาบที่ก็นั่งชิลนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ พลังความคิดความนิ่งเฉยอะ รอบๆตัว คือ คือระงับความคิดได้เห็นไหมคะ รู้ รู้ซึ้งถึงสัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายอะนะ เพื่อนๆเห็นถึง อนิจจังทุกขังอนัตตานะ มัน มันหมายถึง ทุกความสัมพันธ์ได้เนาะ อภัยไป ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็อภัยไปนะ เพราะฉะนั้นเห็น เห็น เห็นถึงความตายมีภาพโครงกระดูก แล้วก็มีปีกแห่งทูตสวรรค์ไหมคะ เป็นสามดาบที่ ไม่มีอะไร อภัยในความคิดทุกๆความคิดอะนะ เพื่อนๆ คือณวันนี้สำรับเนี้ยเขาเป็นอะไร เป็นพลังงานที่ ลึกลับซับซ้อนเนาะ เป็นพลังงานที่ลึกลับซับซ้อน แต่ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยที่น่ากังวลใจ เพราะว่าเพื่อนชาวเราทั้งหลายเนี่ย เป็น เป็นชาว abundance อยู่แล้วนะ ห้าครับเนี่ย แน่นอนว่า โศกเศร้าเสียใจ กังวลใจ ทุกข์ใจ คับข้องใจ <laughs> เพื่อนๆชาวช่องท่องได้หมดแล้วใช่ไหม พัดพราก สูญเสียสิ่งที่รักไปนะ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจนะ อยากได้สิ่งนั้น อยากได้อย่างนี้ เราก็เกิดความทุกข์เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนั้นก็ดับไปนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมานะ มัน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดอะ เกิดแล้วก็ดับ เพื่อนๆอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ก็คือมาฟังเรามาฟังช่องตรงนี้ สิ่งนั้นมันผ่านมาแล้ว เมื่อ เมื่อมีติ้งแวบ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่เราพูดมาทั้งหลายทั้งปวงเพื่อนก็ผ่าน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 นะ เพื่อนๆก็บอกตัวรู้เพื่อนๆที่มันโผล่ขึ้นมา ค่ะ มันโผล่ความเศร้ามาก็ผ่านผ่านไม่ใช่ตัวเรา อันนั้นไม่ใช่เรา ไม่มีเราสักอย่างค่ะ ไม่มีเราไม่มีของเรานะ ทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่มีตัวตน ไม่มีตัวไม่มีตนค่ะนะ The Moon นะ อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ คือเบื้องบนให้รู้ว่าคนเรานะ อืม มันมีทุกขังอนิจจังอนัตตา มีอารมณ์อะ มีความไม่เที่ยงเนาะ อย่างที่เราเคยบอกเพื่อนๆ สุขก็ไม่มีอยู่จริง ทุกข์ก็ไม่มีอยู่จริงนะ แล้วจะ จะไปกังวลทำไมกับสิ่งเหล่านั้นนะ ตรงนี้เป็น เป็นรูปพระจันทร์จริงๆเลยนะ แล้วก็เหมือนเป็นนกหัสดีลิงอ่ะ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เนี่ย เหมือนเป็นนกหัสดีลิงเลยอ่ะ นะ ที่แบบนั่งขึ้นไปบนพระจันทร์เลยอ่ะ สวยงามนะคะ ไม่ใช่หัสดีลิงตัวเดียวนะ หลายตัวนะ เพื่อนๆหลายท่านที่ ที่อยู่ใน ในวงการธรรมะก็จะรู้ว่าการถวายพระเพลิงของครูบาอาจารย์สายพุทธศาสนาที่ ที่เป็นพระผู้ใหญ่ชั้นสูง เปลวเปลวเพลิงของท่านจะเป็นรูปนกหัสดีลิงนะคะ จริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปร่วมงานของครูบาอาจารย์ที่ ที่เป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงๆเนาะ ที่เป็นสายธรรมยุตก็ตามหรือใดก็ตามอะนะ แทบทั้งหมดทั้งสิ้นเป็น เป็นรูปพระเพลิงของนกหัสดีลิงนะคะ The Moon อันนี้เป็นไพ่ดวงจันทร์ที่นกหัสดีลิงอะบินขึ้นไปนะ หลายตัวเลยนะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆน่ะมีความสมดุลอย่างที่สุดแล้วนะ คือแก่นของความสมดุลตรงนี้ค่ะ เป็นญาณอย่างรู้เป็นสัญชาตญาณที่ดีงามนะ คือสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็นเพื่อนๆรู้แล้ว เพื่อนค้นพบแล้ว เมื่อกี้มีไพ่ที่เพื่อนค้นพบความลับอันนั้นแล้วอ่ะ มันเป็นสามดาบที่เป็นโครงกระดูกเลย แถมยังมีปีกอีก ในมือก็มีอาวุธครบเลยนะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขียน success ไหม มันเป็นอะไร ไม่ได้ success อะ ไม่ C U C C ไม่ได้ E S S อะ อืม ก็ ก็ตามนั้น ตามนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองดูให้นะ ก็คือโลกแห่งความจริงกับโลกของวิญญาณเนี่ยนะ มันเป็น มันเป็นอะไรที่หนึ่งเดียวกัน หนึ่งเดียวกัน พลังจิตปรากฏตัวขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็ไม่มีตัวตน ธาตุรู้ไม่มีตัวตน เราก็ไม่มีตัวตนอะนะ เพราะนั้นน่ะ คือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบ ความเข้าใจของเพื่อนๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามค่ะนะ ไม่ ไม่ต้องไปกังวลอะไร ให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เอ๊นะ ก็ขอบคุณ ขออนุญาตนะ สั่นกดกระดิ่งขอบคุณเทพเทวาด้วย พระจันทร์ด้วย The Moon นะคะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ Knight of Pentacles อืม นะ ในความที่อริยทรัพย์ทางธรรมมาเต็มๆแล้วแน่นอนท่านให้อริยทรัพย์ทางโลกแบบมิมีประมาณเป็น Knight of Pentacles เป็นอะไรที่แน่นอนว่ายังต้อง ยังต้องต่อสู้อยู่ เพราะเราไม่ใช่อรหันต์นะ เรายังอยู่บนโลกใบนี้ ก็อัศวิน อัศวินเนี่ยเป็นอะไรที่เก่งอะนะ มีเสน่ห์เก่ง action อะ ทำงานแบบขยันทำงานอะ ขยันทำงานนะ แต่อันเนี้ยคือท่าน ท่าน ท่านหัน หันหลังไปนะ หันไปก็คือมุ่งหน้าเลย ตั้งใจเลย ตั้งใจมุ่งมั่นทำงาน เอาเป็นว่าความมั่นคงของธาตุดินน่ะ ธาตุดินจะหนักแน่นเนาะ อดทนรอคอยเป็นนะ action ลงมือทำเลย ผลลัพธ์ดีแน่นอน ผลลัพธ์ดีแน่นอน เพื่อนๆรักอิสระ ถ้าวันนี้เรื่องเก็บเงินเหรอเนี่ย เริ่มเก็บละ เริ่มเก็บเงินละ เพราะหนักแน่นนิ่งมีระเบียบ อดทนรอคอยได้ เห็นม้าไหม ม้ากำลังนิ่งอยู่ คืออดทนรอคอยเรียบร้อยดี ทุกอย่างไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาวางแผนได้ คือมั่นคงในตัวเองแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเพื่อนมีความมั่นคงมั่งคั่งได้ เพื่อนๆก็ได้รับสิ่งที่มีค่าของเพื่อนๆอย่าง อย่างพร้อมพรั่งสมบูรณ์ I Ace of Wands เอ้ย จริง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  คือเมื่อไหร่ที่ออกแบบนี้ เป็นสิ่งนี้จะเป็นหนึ่งเดียว เป็นสิ่งที่ดีเสมอแหละ เพราะฉะนั้นจะเป็นการลงมือทำที่แบบร่วมแรงร่วมใจเยอะแยะเลยเห็นไหม มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วย มีค้างคาวด้วยเห็นไหมคะ มีค้างคาวด้วยนะ แล้วก็ที่ที่เป็นสีทองตรงนั้นก็คือคนนะ คนที่ช่วยกันช่วยกันสร้างช่วยกันเป็นการ action ที่ไม่ใช่คนเดียวเลยนะ เป็นการลงมือทำแบบสู้ไปด้วยกันเลยนะ แบบมีแรงบันดาลใจขับเคลื่อน แรงขับเคลื่อนของธาตุไฟที่มีพลังมาก เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอยู่เนี่ย ไม่ใช่แค่สรรพสิ่ง มันทุกสรรพสิ่งเลยนะ ทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสัตว์เลยที่ที่มาสร้างสรรค์มาสร้างแรงบันดาลใจที่มาช่วยกันลงมือทำสู้ไปด้วยกันนะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้จะเป็น คือจะเป็นแนวนี้แหละ <laughs> คือจะเป็นแนวนี้ <laughs> จริงๆน่าตามด้วยไพ่ขลัง แต่ว่าเราเราหยิบเราหยิบสำรับนี้แล้วนะ เราหยิบสำรับสำรับสำรับยานโลกแล้ว Oracle เป็นอะไรที่ก็ต้องก็เผชิญอยู่เนาะ อธิษฐานขอ ขอก่อนละกัน ขออาราธนาบุญบารมี อ้างอิงบุญบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จองค์ปฐมเป็นองค์ประธาน สิ่งอานุภาพของพระธรรม อานุภาพแห่งพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ อานุภาพของเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาลทั่วอนันตจักรวาล เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรา ปกปักรักษาคุณคุณชาวช่องที่เข้ามาดู ปกปักรักษาเพื่อนๆที่รักมากมาย ณ เวลานี้ก็ขอพลังนั้นเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยให้สิ่งที่ได้ออกมานั้นถูกต้องตามความเป็นจริงและเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์โดยทั่วกันทุกๆสรรพสิ่ง ทุกท่านทุกคนเทิน ขอบุญกุศลที่ได้นี้ ส่งถึงทุกท่านทุกคนทุกสรรพสิ่งทั่วอนันตจักรวาลด้วยค่ะ ปิ๊ง เพื่อนๆทำอะไรต่อไปนี้ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่จะอยู่บนความไม่มีตัวตน ไม่มีตัวเราของเรา ไม่ใช่เรา เพื่อนๆจะจะวางอัตตาตัวตนของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนนะ หรือเมื่อรู้ว่ามีตัวตนก็วางทันทีอ่ะ พานอย่างเงี้ย พานไม่ใช่เราหรอกอย่างเงี้ยนะคะนั้นก็ดีดีงามค่ะ ดีงามนะ มันเป็นเรื่องทางโลกอยู่แล้ว ว้าว เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ ขอขยายเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ขอไพ่ขยายด้วยค่ะ ปิ้ง อูฮูสมาธิค่ะเพื่อนๆ <laughs> ล้อกันกับทาโร่สำรับนี้เลยนะ มาแนวนี้นะ ก็การปฏิบัติภาวนาของเพื่อนๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้แล้วนะ ก็อย่างที่บอกว่าอริยทรัพย์ทางโลกมาเนี่ยเต็มๆแล้วนะ อริยทรัพย์ไอ้อริยทรัพย์ทางธรรมมาเต็มๆแล้ว อริยทรัพย์ทางโลกมาปิดเลยนะ มาปิดเลย Nine of Wands ไอ้ Nine of Pentacles มาปิดเลยนะ แล้วก็ Ace of Wands ก็มาบอกตอกย้ำว่าการลงมือทำของเพื่อนๆไม่เหนื่อยแล้ว มีทุกสรรพสิ่งทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นมาช่วยเหลือ แล้วสิ่งที่ทำต่อจากนี้ไป มันจะโด่งดังรุ่งเรืองเฟื่องฟู เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาติดตามเราอยู่ เราขออนุญาตติดตามกลับนะคะ เพื่อเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะ เราไม่รู้จะขอบพระคุณทางใดนะ ก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังแล้วเราก็ขออนุญาตติดตาม แล้วยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านเลย ทำคลิปดีงามออกมาอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆถนัดนะ ทำออกมาเถอะ เพราะว่าเราว่าวันหนึ่งมันจะเป็นไดอารี่ฉบับหนึ่งของเพื่อน หรือมันจะเป็นทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งของเพื่อน เมื่อเพื่อนมีมีอายุแล้วนะ อย่าได้ไปกังวลเลย คนนู้นทำแล้ว คนนี้ทำแล้ว หรือไม่รู้จะทำอะไร ทำ ทำแบบงูงูปลาปลาเหมือนเราไปก่อนอะอัดแล้วก็ลงไปตามนั้นแหละ ไม่ได้ ถ้าเรา เราเป็นคนรอความสมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก ถ้า ถ้าเพื่อนๆเป็นเด็กสายวิทย์ เด็กสายวิทย์จะละเอียดนะ เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ คณิต แคลคูลัส ไบโอเคม อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือละเอียดอะนะ อ่า ปีหนึ่งผ่ากบอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็คือ มันต้องละเอียด มันต้องรอความสมบูรณ์แบบ แต่ไม่ต้องแล้วเนาะ ก้าวข้ามไปเลยนะ ไม่มีตัวเรา ไม่มีของเราอะ ออกมาอะไรที่ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเนาะ ให้ ให้เขาไปเลยเนาะ <laughs> ออกมาบ่อยมาก ออกมาบ่อยมาก ไม่แน่ใจ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหม อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ โอ้ จริงๆแล้วอ่ะ จะบอกเลยว่าพลังงานอ่ะ มันล้นๆแหละ ให้มั่นใจ ให้มั่นใจ ขอขยาย ขอขยายสิ่งนี้เจ้าค่ะ ปึ้ง โอ้โห ปลุกเสก <laughs> คือมีบารมีแหละ มีบารมี มีบารมี เพราะว่าปฏิบัติมาเนิ่นนานแล้ว จริงๆแล้วอ่ะทำอะไรได้เยอะแหละ แค่ไม่ทำใช่ไหมล่ะ อ่า นะคะ ก็ขออีกใบค่ะ ปิ้ง โอ้โห เพื่อนๆ สร้างโอกาส อ่า โอกาสที่จะทำเงินเห็นไหมเงินมาเลยเนี่ย ใครชอบ อ่า อะไรก็ไปทำสิ่งนั้นเถอะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็ปฏิบัติบูชาไป เขาจะมาเอง ไม่จำเป็นต้องซื้อหวยรวยเบอร์ เดี๋ยวเขาก็มาเอง เขาอยากมาเขามาเอง เขามาทิศทางที่เพื่อนๆไม่รู้ อันนี้ ปิ๊ง <laughs> ผิดที่ผิดทาง ออกมา ออกมาตรงนี้ เอาขอวางไว้ก่อนนะ ขอวางไว้ก่อน ขอขยายนะคะ ขอขยายด้วยเจ้าค่ะ หนึ่งหนึ่งแปด อะไรอ่ะ ศัตรูพ่ายแพ้ โอเคนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อยากจะทำอะไรไม่ต้องไปกังวล เทพเทวดาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเพื่อนนะ ใครที่คิดไม่ดีกับเพื่อนๆอยู่ กับชาวช่องเราอยู่ เขาก็จะพ่ายแพ้ไปเองนะ แค่เพื่อนๆทำความดีของเพื่อนๆต่อไป อภัยนะ มันมี มันมี เมื่อกี้มี มีมาให้อภัยใช่ไหม เพื่อนๆอภัยไปนะ วางไป วางมันลงไปนะ สามดาบ วางมันลงไป อภัยเขาขาดนะคะ ศัตรูพ่ายแพ้ไปเองนะ ก็จะตรงกับข้างบนปุ๊บนู่นนะ ก็เอาเป็นว่าเราวันนี้เราจะต้องไปส่งลูกเรียนพิเศษ <laughs> เลยมาอยากมากลางวัน ไม่รู้ อยากมากลางวันด้วย เพราะว่าเหมือนไพ่ออกมาว่ามันมีช่วงเวลาที่สำคัญอยู่ในช่วงกลางวันนี้ก็ต้องพยายาม พยายามมาเพิ่มนะ ยังไม่อยากตั้งสัจจะนะ แต่อยากจะมาเพิ่มตอนกลางวันให้เพื่อนๆ สักอีกเวลาหนึ่งนะคะ อาจจะเช้าหรืออะไรเงี้ยก่อนช่วงเย็นนะ ให้มีอีก อีกคลิปหนึ่ง ถ้าทำได้นะคะ ก็ขอใบสุดท้ายค่ะ ปิ๊ง เอ้ย ทุเลานะคะ ก็เพื่อนๆ มีอะไรอยู่ ตอนนี้ก็จะทุเลาเบาบางนะ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยนะ ใครที่มีหนี้สินยิ้มได้เลย แล้วก็อย่าไปกังวลใจว่าจะมาทางไหน จะเบาได้ยังไงนะ บางทีอาจจะมีแบบรัฐบาลเขามาทำทำอะไรบางอย่าง หรือธนาคารเขาคิดโปรเจกต์อะไรบางอย่างมาทำให้เพื่อนๆน่ะทุเลาเบาบางได้ แต่เหมือนที่เราเคยพูดไว้นะ อะไรที่เป็น เป็นแบบที่เพื่อนๆไป ไปสู่นอกระบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันพลาดพลั้งไปแล้วนะ ให้เดินเข้าไปในธนาคารเลย ทุกธนาคารเลย walk in เข้าไป เดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่สินเชื่อ เขาไม่สนใจเพื่อนๆก็ไปหาหัวหน้าเขาเลย ไปเล่าความทุกข์พวกเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่าจะแก้ไขยังไงนะ ไปหาผู้รู้ให้เขาช่วยนะ หาผู้มีปัญญาให้เขาช่วย เพื่อนจะทุเลาเบาบาง แค่เรากล้าที่จะเผชิญหน้าความไม่มีตัวเรานะผ่านผ่านผ่านไม่มีตัวเรา เดินเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจอะไร แล้วไปตามหา หนทางแก้ไขตรงนั้นเพื่อนๆจะทุเลาเบาบางได้อย่างแน่นอนนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องประหยัดและเข็มขัด เพราะ เพราะองค์กรใหญ่ๆระดับมหาชนเลยก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะ อะไรที่จะต้องให้ผู้บริหารเขาก็ปรับลดงด งดลงชะลอไปอีกหนึ่งปีเลยทีเดียว เพราะนั้นก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันส่งสัญญาณเศรษฐกิจมาแล้ว ไปเถอะค่ะนะ ทุกอย่างจะทุเลาเบาบางแล้วอย่าลืมนั่งสมาธิสติภาวนานะ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเพื่อนๆนะ อยู่กับเพื่อนๆเสมอ ขอ ชาวเราชาวช่องทั้งหลาย พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ได้รับธรรมอันบริสุทธิ์นะคะ ให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะธรรมชาตินะ เป็นธรรมธาตุเป็นธรรมชาติเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นธรรม แล้วก็เมื่อเต็มทางธรรมแล้วขอให้เพื่อนๆเต็มทางโลกด้วยนะ อริยทรัพย์มาลายล้อมเพื่อนๆสามร้อยหกสิบองศาเลยให้เพื่อนๆเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคง สุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงรายล้อมไปด้วยความรัก และมีแต่คนรักเพื่อนๆนะ ศัตรูพ่ายแพ้ไป ทำสิ่งใดคิดหวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมประสงค์ด้วยเทิน สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ